คุณผู้ชมคะวันนี้วันอังคารประชุมครม.แน่นอนค่ะหนึ่งประเด็นที่ถูกนำมาพูดถึงก็คือกรณีของพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านเมื่อวานเนี่ยมันมีออกมาว่ากฤษฎีกาได้ส่งความเห็นมาแล้วไฟเขียว
ไฟเขียว
เออไฟเขียวแล้ว
เป็นจราจรครับไฟเขียว
แต่ปรากฏว่าวันนี้มีคำชี้แจงใหม่จากเลขากฤษฎีกายังไม่ได้ไฟเขียว
ครับ อ้าว
เนี่ยค่ะหลังประชุมครม.วันนี้นายกเศรษฐาทวีสินบอกว่ายังไม่ได้คุยเรื่องของความเห็นของกฤษฎีกาปมออกพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านทำได้หรือไม่ต้องรอให้คณะกรรมการดิจิทัลชุดใหญ่นะคะซึ่งมีตัวเองเป็นประธานได้พิจารณาก่อนกำลังดูช่วงเวลาที่เหมาะสมค่ะเบื้องต้นทราบว่ากฤษฎีกาไม่ได้ตีความว่าทำได้หรือไม่ได้
เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ได้สั่งการให้หน่วยงานภาครัฐ
ครับ
เป็นเรื่องของดุลยพินิจที่ต้องรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้าน
หรือกิจกรรมเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติ
เชื่อมั่นว่าเรื่องนี้ไปต่อได้แน่นอนและยังคงยึดตามไทม์ไลน์เดิมที่เคยพูดเอาไว้ก็คือเร็วสุดพฤษภาคมเงินถึงมือประชาชนค่ะ
และ ท่านไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้หรือทำได้นะครับเป็นเรื่องของดุลพินิจแล้วก็เรื่องของที่ต้องฟังความคิดเห็น ก็ถึงบอกว่าต้องมีการประชุมคณะกรรมการต้องประชุมคณะกรรมการก่อนอย่างที่ผมเรียนให้ทราบคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตก่อนที่ผมตั้งเป็นประธานอยู่นะครับยังไงก็ต้องเข้าประชุมคณะกรรมการครับเพราะว่ามีหลายฝ่ายอยู่ในคณะกรรมการแล้วต้องมาแสดงความคิดเห็นครับ อ๋อไปต่อได้แน่นอนครับณเวลานี้ณเวลานี้นะครับก็ยังยืนยันตามไทม์ไลน์เดิมนะครับ ก็ต้องขอประชุมก่อน
สอดคล้องกับนายปกรณ์
ครับ
นิมประพันธ์ค่ะเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งเข้าประชุมครม.ด้วยยืนยันว่าความเห็นที่ส่งให้รัฐบาลไม่ได้ไฟเขียวให้กู้เงินได้นะคะแต่บอกว่าต้องทำตามเงื่อนไขของกฎหมายที่ต้องมีความจำเป็นเร่งด่วนและต้องใช้การแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้วิกฤตของประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องดูกันต่อไปค่ะว่าเข้าเงื่อนไขหรือไม่ต้องอาศัยตัวเลขที่เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
เห็นเนี่ย อาจจะต้องเอาไปเข้าคณะกรรมการดิจิทัลชุดใหญ่ก่อนแล้วก็เป็นเรื่องลับก็อาจจะต้องไปให้ทางกระทรวงการคลัง เขาเป็นคนชี้แจงในรายละเอียดนะครับ แต่ว่าไม่มีคำว่าไฟเขียว <laughs> เงื่อนไขในนั้นก็จะบอกว่าเป็นกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนต้องแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ เพื่อแก้ไขวิกฤตของประเทศนะครับอันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงจะต้อง ต้องมาดูกันนะครับว่า มันเข้าเงื่อนไขนั้นหรือเปล่าสามารถใช้อ้างอิงได้ครับเพราะว่าเราก็ยืนตามมาตราห้าสิบสามนะครับมาตราหกมาตราเจ็ด แล้วก็มาตราเก้าของกฎหมายวินัยเงินคลังตอบอย่างนั้นเป๊ะก็ถ้าทำถ้าทำเป็นไปตามเงื่อนไขทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาอะไรอ๋อถ้าทำตามผมปลอดภัยแน่นอนฮะ
อย่างนี้ในอนาคตถ้าเกิดมีปัญ